เขาบอกว่าเลข6ตัวนี้นะครับตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเลข6กับเลข2เนี่ยเขาจะมี character คล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือความมีเสน่ห์
ว้า
ความน่าหลงใหลในตัวตนนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเลข6เนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกับเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะส่งเสริมให้เลขนั้นเนี่ยมันมีความแบบ น่ารักเกิดขึ้นอย่างเช่นสมมติว่า6เนี่ยอาจมีความน่ารักหมายความว่า6เนี่ยจะทำให้คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบใครเห็นก็เอ็นดูช่วยเหลือแล้วก็มักจะแบบได้เจอความรักหรือแบบกัลยาณมิตรที่ดีที่อยู่รอบตัว
อืม อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดธรรมชาติเลข6มันเสียเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินได้บ้างหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักได้บ้างเล็กน้อยแต่ไม่ต้องซีเรียสครับวิธีการแก้ก็คือว่าเราสามารถหยิบ6มาไว้ใกล้กับเลขได้หลายตัว
อ๋อ ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเอา6ไปอยู่ใกล้กับ1ก็ได้อยู่กับ3ก็ได้อยู่กับ 4ก็ได้อยู่กับ5ก็ได้หรืออยู่กับ8ก็ได้
อืม โหได้เยอะเนอะเยอะมาก
อยู่ได้เยอะมากเพราะว่าเลข 6เนี่ยเขาแบบค่อนข้างจะมีพลังในตัวเองเยอะมากพอสมควรอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะไปช่วยทำให้เลขอื่นๆเนี่ยเขามีพลังแบบเป็น double ขึ้นมาอีก
นี่ต้องอยู่ใกล้กันนะ
ถูกต้องก็จะสั่ง
3 1 เนี่ย
ใช่
ส่งเสริมกันได้ดีมาก
อ่าค่ะ 7
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สำหรับเลข7นะครับก็จะเป็นคนที่ นักวางแผนเป็นคน sensitive อ่อนไหวง่ายนะครับแต่คนพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความจริงใจรักใครรักจริงนะครับแล้วก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ค่อยแบบผีผามรีบร้อนจะเป็นคนวางแผนเก่งเก่งเรื่องการเงินการบัญชีต่างๆได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่บางครั้งต้องระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนง่ายหงุดหงิดง่ายนะครับวิธีการก็คือเราสามารถหา mood tone สีน้ำตาลมาไว้รอบตัวคนที่มีธรรมชาติเลข7และสามารถหยิบเลข8หรือเลข9เนี่ยมาไว้รอบตัวใกล้ๆกับเลข7ได้คือร้อยเรียงกันให้เกิดกับธรรมชาติเลขที่ส่งเสริมเรื่องเงินได้ดี
อืม 7 8 7 9 เออ
ได้เหมือนกัน 78หรือ 79ครับค่อนข้าง
คุณแดนสู้สู้เหลืออีกสองตัว
เหนื่อยไหมคะ
เยอะมากวันนี้ถือว่าเนื้อหาค่อนข้างแน่นเลยนะครับ
ค่ะอ้าวแปดค่ะเลขแปด
สำหรับเลข 8เองนะครับเลข8เวลาตะแคงข้างปั๊บเนี่ยจะกลายเป็นเลขจะเป็นตัว infinity ซึ่งแสดงถึงเรื่องของคนที่มีความคิดต่อยอดพัฒนาต่อยอดนักธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ธรรมชาติเลข8เยอะนะครับที่แบบคนเก่งๆคนที่แบบว่าเปิดธุรกิจใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับหรือทำงานระหว่างประเทศนะครับก็จะ
Infinity ค่ะ
ใช่ก็เลข8
ได้ธรรมชาติตัวนี้นะครับธรรมชาติตัวนี้เนี่ยถ้าร้อยเรียงอยู่ใกล้กับเลข2หรือใกล้กับเลข7นะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินที่มากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ8 2 8 7นี้
อ่า
ถูกต้อง
หรือกลับกันก็ได้สุดท้ายค่ะ
นะครับ ต่อไปครับเลข9ครับผมเลข9นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ใกล้นะครับกับเลข2หรือเลข6หรือเลข7หรือเลข9นะครับจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภได้ดี
อ๋อ
นะครับคนที่มีเลข9ค่อนข้างจะเป็นคนหัวสมัยใหม่ทันสมัยหน่อยหรือบางคนก็จะแบบว่าหัวโบราณไปเลยก็ได้ธรรมชาติเลข9จะมีความเป็นตัวเองสูงมากคนพวกนี้จะเป็นคนที่แบบว่าเดินมาปุ๊บจะเห็น character ที่ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ย
โดดเด่น
เป็นแอนนะคือมี character ที่ชัดๆเลยคนพวกนี้แบบมีเสน่ห์ระดับหนึ่งเลย
อ๋อมีความน่า
น่าสนใจ
unique unique
หลงใหล
มีความ unique
เออ
ต้องรวมกับ2 9 2 9 6 9 7 9 9 99 ก็ได
ได้หมดครับได้หมดเลย
้
อ่าฮะ
อันนี้คือส่งเสริมเรื่องของการเงินและโชคลาภโดยเฉพาะจริงๆแล้วตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยสมมติได้
ค่ะ
personal code ออกมาปั๊บเนี่ย มันมีตัวเลขอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
มันจะอาจจะไปส่งเสริมเรื่องความรักก็ได้อย่างเช่นสมมติได้9ออกมา9อยู่กับเลขอะไรถึงจะเสริมความรัก 9อยู่กับเลขอะไรถึงจะส่งเสริมเรื่องสุขภาพ9อยู่กับอะไรถึงจะไปส่งเสริมในเรื่องของการงาน
อ่ะ
คุณแล้วเข้าไปดูรายละเอียดเหล่านี้ได้ที่ไหนคะ
โอ้โห ก็มาที่นี่แหละครับมาใหม่ครับ
อ่
เดี๋ยวมาใหม่หรือว่าเข้าไปในเพจของคุณหรือเข้าไปตามหรือ
ผมมาใหม่ครับ เข้าไป อาจจะเข้าไปที่ Horo Society นะครับที่เพจได้เหมือนกัน
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีช่องทางอื่นให้ติดตามกันมากขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะโอ้นี่มันมากเลยนะ
โอ้โห
โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ
มันครับ
ชั่วโมงหนึ่งไม่พอนะกับคุณแมนการินเนี่ย
ไม่พอนี่แค่แกนเดียวนะครับคือแกนเงินอย่างเดียวยังมีแกนอื่นเยอะมาก
แต่นี่ก็ได้ไปเยอะนะได้แกนโชคลาภดิฉันโอเคละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแมนมากๆเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อาจารย์ของเราค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพักก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าเนี่ยจะยกร้านอาหาร